เบมอนปังดังทุกแพลตฟอร์ม และเพลง Background Wake Me Up ได้ถูกจดลิขสิทธิ์แล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมตอนในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยนะคะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเพื่อนๆ เรามาอัปเดตความปังข่าวแรกของเบมอนด้วย ช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของ BABYMONSTER มียอด Subscribe ถึง 2 ล้าน Subscriber แล้วค่ะ ทำให้ BABYMONSTER กลายเป็นศิลปิน K-pop กลุ่มแรกที่มียอดผู้ติดตามบน YouTube ถึง 2 ล้าน Subscribers ก่อนที่จะเดบิวต์และเป็นศิลปินที่มียอด sub ถึง 2 ล้าน sub บน YouTube เร็วที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง โดยใช้เวลาเพียง 125 วันเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอทางแพลตฟอร์ม TikTok ก็มียอดผู้ติดตามครบ 2 ล้านเช่นกัน ส่วน Instagram ก็ทะลุ 1 ล้านฟอล Facebook และ Twitter ยอดผู้ติดตามก็ค่อยๆ มากขึ้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เบมอนเก่งมาก ทุบสถิติผู้ติดตามทะลุ 2 ล้านเร็วที่สุดบน YouTube และตกแฟนคลับเพิ่มขึ้นได้อีกอย่างล้นหลาม ความปังของวงเบมอนนี้ ที่ต้องบอกเลยว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ วงอะไรยังไม่ได้เด ยังไม่รู้ way เลยว่าจะไปทางไหน ยังไม่ทันรู้line up final เลยด้วยซ้ำแต่มียอดผู้ติดตามถล่มทลายก่อนที่จะเดบิวต์แล้วแม่ ออกแนวรัดเกิน เหลือเชื่อมากค่ะ และล่าสุด YG ก็ได้จดลิขสิทธิ์เพลง Background ท้ายคลิป Last Evaluation EP ที่ 8 หรือเพลงที่แฟนคลับเรียกว่า Wake Me Up ได้จดลิขสิทธิ์ภายใต้ชื่อ Debut Program BGM โอ้ยปังมากแม่วิจิตรที่สุดเลยเธอ ตัวลูกเขาเริ่มเกมแล้ว ซึ่งเพลงนี้แอดได้ฟังแล้วนะคะ มันเพราะมาก เนื้อเพลงดีมาก และน้องๆร้องได้ดีมากๆด้วย โดยเนื้อเพลงมีอยู่ว่า บางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร อีกครั้งที่ไม่แน่ใจในตัวเอง ไม่อาจหาแสงสว่างในความมืดมิดนี้ได้ และค้นพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางสายฝน พยายามหาหนทางออกจากความเจ็บปวดนี้ ที่ฉันรู้ดีว่าฉันมาไกลมากแล้ว ฉันสัญญาว่าจะไม่วิ่งหนีและจะไม่ซ่อนตัวอีกต่อไป ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันแข็งแกร่งขึ้นอีกเรื่อยๆ และในที่สุดฉันก็เจอปีกของฉันเอง ฉันปลดปล่อยวางทุกอย่าง และตัดสินใจที่จะทำตามหัวใจของฉันเอง ฉันไม่สนว่าพวกเขาจะพูดอะไร ชีวิตของฉันไม่ใช่เกม ฉันไม่เคยจะวิ่งหนีมัน ฉะนั้นโปรดอย่าปลุกฉัน ในที่สุดฉันก็หายใจ คุณไม่สามารถปลุกฉันได้ ไม่มีอะไรสามารถปลุกฉันได้ ฉันกำลังตื่นขึ้นมาในความฝันของฉันเอง โหยท่อนสุดท้ายคือคมมาก ฉันกำลังตื่นขึ้นมาในความฝันของฉันเอง ความหมายลึกซึ้ง คือฉันตื่นขึ้นมาพร้อมฝันที่เป็นจริงแล้ว ฟังแล้วมันฮึกเหิมมาก อยากจะทำตามความฝันของตัวเองบ้าง แอดเดาเอาว่าเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่ใช้ในวันที่ประกาศ member หรือเปล่านะ ไม่รู้ไม่รู้ แต่ใดๆก็คือถ้าเฉลย Final Line Up วงแล้ว แอดขอ YG ช่วยปล่อยเพลงนี้มาให้ฟังกันเต็มๆได้ไหม ฉันจะกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ
Okay.
และแม้ว่ากระแสของสาวๆ ทั้ง 7 คนจะดีมากๆ แต่กุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้น้องๆ ดังเปรี้ยงปร้าง ก็คือเพลงและคอนเซปต์ของวง ซึ่งแอดก็ยังเชื่อเรื่องคุณภาพเพลงจาก YG อยู่นะคะ แต่เรื่องคอนเซปต์วงยังเป็นเรื่องที่ต้องคิดกันต่อไปว่าจะเป็นแบบไหน เพราะน้องๆ ยังเด็กมากๆกันทุกคน แต่ YG Style ก็ไม่ใช่แนวน่ารักสดใสใช่ไหมคะ แต่ก็ได้แหละ เพราะไม่ว่าจะออกมาสไตล์ไหน ความสามารถของเด็กๆมันทับถมท่วมท้นเบมอนของพวกเราทั้ง 7 คนเอาอยู่แน่นอนค่ะ ท้ายนี้เพื่อนๆ อย่าลืมกด sub นะคะ วันนี้แอดลาไปก่อนรักมากมาย ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บุยบุย